สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องนู๋นิดนีส Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำไข่ดาวเจียวกันนะคะ เดี๋ยวมาดูเทคนิคกันว่าเขาจะทำกันยังไงนะ ค่ะ อันนี้ก็คือไข่มีน้ำมัน แล้วก็อันนี้เดี๋ยวจะมาหั่น หั่นหอมกับแครอทนะคะ ไว้ใส่ ของนิดจะเป็นใส่หอมแดงกับแครอท ค่ะ อันนี้ก็คือหอมกับแครอทที่เราหั่นไว้นะ เดี๋ยวจะมาตอกไข่ จะใช้ไข่เจียวสองฟองนะคะ แล้วก็อีกฟองหนึ่งเอาไว้ทำไข่ดาว ก็ตีไข่ แล้วก็ใส่แครอทกับหอมที่เราหั่นไว้นะคะ แล้วก็ตีแล้วก็ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อย ใส่ผงปรุงรสให้มันมีรสชาตินิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสพริกไทยป่น แล้วรอเรียบร้อยค่ะ อันนี้พอน้ำมันมันเดือดนิดนึงนะคะ ใช้ไฟไฟปานกลางนะ ถ้าเป็นวิธีของนิดก็นิดจะตอกไข่ลงไปก่อน ทอดไข่ดาว ใส่ไข่ดาวลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ไข่เจียวลงไป อันนี้เป็นไข่ที่เราตีไว้นะ ใส่ไปรอบๆดาวค่ะ พอไข่มันเริ่มเซ็ตตัวนะคะ เราก็จะแซะด้านข้างค่ะ ให้น้ำไข่มันไหลลงข้างล่างนะ อันนี้คือนิดก็จะแบบเหมือนแซะแซะให้ไอไข่ข้างบนมันไหลลงไปข้างใต้นะ เพราะว่าอันนี้นิดจะไม่กลับด้านนะคะ นี่ อันนี้เป็นสูตรของนิดเอง
ไข่มันก็จะค่อยๆไหลลงไป มันก็จะค่อยๆสุกตาม อันนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆจนมัน ข้างหน้ามันแห้งนะคะ
ใช้ไฟ อ่อนๆนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวข้างล่างมันจะไหม้ ตอนนี้ก็น่าจะใกล้จะได้ละ ลองไปทำกันดูนะคะ ให้ข้างบนมันสุกนิดนึงนะ เอาฝั่ง
อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตักใส่จานได้เลยค่ะ
เสร็จก็ตักใส่จานได้เลย ไข่สองเวอร์ชัน ข้างตรงกลางเป็นไข่ดาว ข้างข้างนอกเป็นไข่เจียว ไข่ดาวเจียว